สวัสดีจ้ะวันนี้จะพามากินข้าวผัดหมูผงขมิ้นทรงเครื่องเด้อจ้ะ เริ่มทำกันได้เลยจ้ะ สวัสดีจ้ะวันนี้ก็อยู่ในห้องครัว อีกแล้ว พามาทำข้าวผัดพามาเย็ดข้าวผัดทรงเครื่องเลยจ้ะแต่เป็นหมู แล้วก็ใส่เนยเข้าไปก่อน รอให้เนยละลายก่อนเด้อจ้ะ ถึงแรกก็สิเจียวไข่ก่อนเด้อจ้ะ เจียวไข่ใส่เนยจ้ะ ไข่กับเจียวเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้ะวันนี้ก็ ใส่เนยจ้ะ หอมหัวใหญ่จ้ะ ผัดกันเนย แล้วก็สิเป็นหมูด้วยจ้ะ หมูที่เหลือ จาก เออเฮ็ดอีหยังว่าบ่ เฮ็ดหลัดหนา ใส่ลงไปเลย ไปเยอะๆเลย พอมีกระเดือดเลือดพล่าน ปิดก่อน ข้าวผัดแบบ ตอนล้วนๆเลย หอม หอมด้วยหอมหอม หอมหอมหอมหัวใหญ่ ตอนนี้ก็เป็นพวกธัญพืชนะจ้ะ ผักหลายๆแบบหลายๆอย่างใส่เข้าไปเพราะว่า เขาซื้อแบบสำเร็จมาที่มัน แช่แข็งเอาไว้แล้วก็ผัดเข้าไป เป็นข้าวผัดจานยักษ์อีกแล้วจ้ะ ต้องการใส่ผงขมิ้นเข้าไปน้ำด้วยจ้ะ อันนี้เป็นผงขมิ้นสำหรับ ทำกับข้าวนะ เพื่อว่าเขาจะเอาไปประยุกต์ ใส่น้ำผึ้ง ใส่ไข่ขาว แล้วก็ บดหนา ก็ได้ลอกสิวเสียน แต่เสียดายฉันบ่มีสิวเสียน เนี่ย มันก็จะผัดเรื่อยๆ ฉันเราพลิกไปเดินว่าแม่นท่านจะเปิดมันเป็น ถ้าเป็นท่านจะเปิดก็ต้องเป็นพวกถั่ว อันนี้มันเป็นพวก ผักหลากหลาย ชนิด น้ำตาล โอเค แล้วก็ รสดีจ้ะประมาณนี้พอ อย่าเยอะเพราะว่าทุกอย่าง มันมีพวกพวกพวกผักพวกอีหยังมัน หอมอยู่แล้ว แล้วก็ ซีอิ๊วขาว นิดหน่อย หาเกลือคนเดียว เอาเยอะเกินไป เดี๋ยวมันจะเข้ม ก็ อันนี้เป็นพริกไทย ใส่ผง ปาปริก้าไปหน่อย ก็ น้ำมะนาวสำเร็จ เอากับสิพัดจนมันแห้งน่ะ ตอนนี้ก็สิใส่ไข่แล้วจ้ะที่เจียวเอาไว้ หั่นเอาไว้ เดี๋ยวนี้ก็จะ ไปราดน้ำมันหน่อยนึง จะราดหน้าไว้โรยหน้า เป็นข้าวผัดหมูผงขมิ้น เป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจะใส่จานแล้วจ้า แต่ซิมเบิ่งแล้วด้วยจ้า แซ่บแซ่บ อร่อยจริงๆยอมรับเลย ลองเฮ็ดเบิ่งด้วยจ้า บ้านใดมีผงขมิ้น ร้อนๆจากเตาเหมือนเดิมจ้าข้าวผัดหมูผงขมิ้น ของเราก็เป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยรับรองแซ่บอีหลีเด้อจ้า บ้านใดมีผงขมิ้นลองเฮ็ดเบิ่ง ไม่ผิดหวังจ้ะ ส่วนเพิ่นสิไปกิน เพิ่นก็มีผักของเพิ่นเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็ไปกินกับผักของเพิ่น ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะจ้ะสวัสดีจ้า